สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ ห้า โรคที่พบบ่อยในคลินิกกายภาพบำบัดมีอะไรบ้างไปดูกันครับ อันดับที่หนึ่งนะครับจะเป็นโรคปวดคอบ่าไหล่นะครับหรือว่าที่เรียกกันว่า Office syndrome คนไข้ก็จะมีอาการปวดบริเวณช่วงคอบ่าไหล่หรือสะบักได้นะครับบางคนก็อาจจะมีอาการร้าวขึ้นไปบริเวณศีรษะได้ครับโรคที่สองที่พบบ่อยนะครับก็จะเป็นโรคกระดูกสันหลังเสื่อมนะครับหรือที่เรียกว่า spondylosis ผู้ป่วยที่มาเนี่ยก็จะมาด้วยอาการปวดหลังส่วนล่าง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบในวัยผู้สูงอายุนะครับที่จะมีอายุประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไป โรคที่สามที่พบบ่อยนะครับก็คือโรคหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทหรือที่เรียกว่า HNP ผู้ป่วยที่มาเนี่ยก็จะมีอาการปวดหลังส่วนล่าง บางรายอาจจะมีอาการชาร้าวลงขาหรือขั้นอ่อนแรงได้ครับโรคที่สี่ที่พบได้บ่อยนะครับก็จะเป็นโรคพังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือ หรือที่เรียกว่า carpal tunnel syndrome ผู้ป่วยก็จะมีอาการปวดบริเวณข้อมือ อาจจะมีอาการชาบริเวณนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็ครึ่งหนึ่งของนิ้วนาง โรคสุดท้ายที่พบได้บ่อยนะครับก็จะเป็นโรครองช้ำนะครับผู้ป่วยก็จะมีอาการปวดบริเวณฝ่าเท้าหรือว่าส้นเท้า จะมีอาการมากหลังตื่นนอน โดยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีพบความตึงตัวของบริเวณกล้ามเนื้อน่องที่ค่อนข้างเยอะร่วมด้วยได้ครับ หากใครมีอาการปวดหรือสงสัยว่าตัวเองกำลังมีอาการเหล่านี้ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่คลินิกกายภาพบำบัด Flex Rehab ได้เลยนะครับ